ที่8ับ2,557เรื่องข้อยกเว้นการห้ามออกนอกเคหสถานตามที่ได้มีการประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่3ทับ2,557ลงวันที่22พฤษภาคมพุทธศักราช2,557เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อการประกอบอาชีพในห่วงเวลาที่ห้ามออกนอกเคหสถาน จึงให้ยกเว้นสำหรับบุคคลดังต่อไปนี้ 1. ผู้ที่จะเดินทางเข้าออกประเทศ 2. เจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ต้องปฏิบัติงานหรือทำงานในสถานที่ประกอบการที่ต้องปฏิบัติงานเป็นห่วงเวลาหรือเป็นผัดอาทิโรงงานอุตสาหกรรมโรงพยาบาลธุรกิจการบินเป็นต้น 3. การเดินทางขนส่งสินค้าหรือ ของกิจการห้องเย็นการนำเข้าส่งออกสินค้าที่มีอายุจำกัดและอาจเกิดเสียหาย 4. ผู้มีธุรกิจจำเป็นเช่นผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับมนุษยธรรม 5. ผู้ที่มีกิจธุระจำเป็นอื่นๆให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ทหารในเขตพื้นที่นั้นๆประกาศณวันที่22 พฤษภาคมพุทธศักราช2557ผลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ